ท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมอยู่กับรายการฟาร์มทอล์กเกษตรโต๊ะกลมนะครับ ไม้ตัดใบเงินล้านนะครับก็งวดเข้ามาช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะก็วิธีการดูแลรักษาก็คงไม่มีเทคนิคอะไรที่พิเศษใช่ไหมฮะ
ก็โดยทั่วไปการผลิต สินค้าทางการเกษตรเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าอยู่ที่จังหวะเทคนิคแล้วก็ความเข้าใจเชิงลึกในช่วงที่อากาศเปลี่ยน นะฮะอย่างร้อนไปฝนฝนมาแดดจัดอะไรเนี้ยก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะฮะเรื่องของการระบายน้ำในแปลงให้ดีอย่าให้น้ำท่วมขังแล้วก็เรื่องของการให้ธาตุอาหารเนี่ยเราก็จะดูคือเกษตรกรจะต้องดูเชิงลึกว่าใบไม้ของเราเนี่ยใบมันโตผิดปกติหรือว่าใบแค่แกรน
อืม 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 อ๋อ อืม อืม
นะฮะกว่าปกติหรือเปล่า
อ่า
เราต้องให้ธาตุอาหารเข้าไปช่วยหรือว่าต้องดูเรื่องของโรคแมลงตรงโคนมีมดหรือว่ามีเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงหรือเปล่า
ครับ อืม ก็สรุปแล้วเราก็จำเป็นต้องพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจพอสมควร
นะครับ คือ มีความรู้แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตอะ
ครับ
ถ้าไม่สังเกตในบางครั้งอาจจะเราไม่เห็นนะครับว่ามีเพลี้ยมีมดไปดูดน้ำเลี้ยงอยู่ทำให้ใบแคระแกนแล้วก็ลูกค้าก็จะบอกบอกมาว่าใบเล็กไปแล้วอะไรเนี่ย
อืม เอ่อใบได้ขนาด ใบสีสม่ำเสมอ สวยละ
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ขนาดอีกฮะ
อ่ะสมมติขนาดตามสเปคเขาสมมติภูฉีกเงี้ยใบสวยๆใบงามๆอ่า
ครับเอายกตัวอย่างภูฉีกหรือว่ามอนสเตล่าตัวนี้ก็ราคาต่อใบถ้าออกจากฟาร์มก็อยู่ประมาณแปดบาทต่อใบ
อ่า สีสม่ำเสมอ
ครับแปดบาทขึ้นไป
ใบสวยแปดบาทขึ้นไปแต่ถ้าเลี้ยงแค่แกนใบกระดำกระด่างเหลือเท่าไหร่
ครับ โอ้เราไม่ได้ขายเลย
ขายไม่ออกเลย
ขายไม่ได้เลยฮะ
ท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับว่าเราฟูมฟักทนุถนอมมานะปรากฏว่ามีการเสียรูปทรงไปบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่ไปเหมือนกัน
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดนอกที่อุดมการ์เด้นผลิตนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตลาดในเนี่ยก็จะใช้ได้บ้างแต่ว่าถ้าเราทำผลผลิตของเราให้ออกสู่ตลาดนอกได้ได้โดยส่วนใหญ่นะฮะ
ฮะ อืม ครับ
เงินตราก็จะได้เยอะขึ้น
อ่าใช่ถ้าสมมุติว่าอ่ามันคุณภาพครึ่งๆกลางๆขายในบ้านเรานี่ได้สักเท่าไหร่อย่างสมมติตลาดนอกแปดบาท
ราคาก็ลงมาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้โห
ครับ
เนาะ
แต่แต่แต่
ขยันอย่างนี้ได้ได้ตั้งแปดบาทนะอืม
ครับผมได้ราคาเต็มแต่ว่าใบไม้บางชนิดนะฮะอาจจะไม่ถึงแปดบาทแต่ว่าเป็นพวกใบเฟิร์นที่
อ่า
มีที่ไหนก็มีนะฮะอาจจะใบหนึ่งที่ห้าสิบตังค์ถึงหนึ่งบาทหรือว่าสองบาท
ครับ ครับ
แต่ใบไม้ชนิดสายพันธุ์ใหม่ๆนะฮะราคาต่อใบที่ออกจากสวนเลยนะฮะ
อืมอืม
อาจจะใกล้เคียงร้อย
มีด้วยเหรอ
มีครับก็
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ผมยกตัวอย่างอย่างหน้าวัวใบยาวๆที่เรียกว่าเรเรเนซอง
เอ้ยเดี๋ยว หน้าวัวมันมีแต่ดอกไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อที่ผ่านมาเราจะเห็นหน้าวัวที่เป็นดอกสวยๆนะก็เป็นหน้าหน้าวัวสายพันธุ์ตัดดอก
อ่า
แต่ทุกวันนี้มีหน้าวัวสายพันธุ์ตัดใบ
เอ้า
รูปทรงที่แปลกแตกต่างไปหลากหลายเลยครับในปัจจุบันนี้นะครับหน้าวัวก็สามารถที่จะมาทำตัดใบได้
เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีหน้าวัวตัดใบละ
ครับหน้าวัวตัดใบก็มีหลายสายพันธุ์ใบเป็นร้อยเลยฮะ
ใบเป็นร้อย โอ้โห
ในตลาดก็มีการซื้อขายถึงเกือบเกือบสองร้อยบาทต่อหนึ่งใบ
เหรอฮะ
ครับ
ถามจริงเหรอคุณอุดมไม้ตัดใบของอุดมการ์เด้นเนี่ยตลาดตอนนี้เนี่ยมันไปที่ไหนมั่งฮะ
ในปัจจุบันนี้เราแยกเป็นสองตลาดก็คือตลาดในประเทศและต่างประเทศในประเทศก็จะมี
อืม สองตลาดเลย
ครับในประเทศก็คือในเรื่องของโรงแรม
ไปไหน
ขนาดใหญ่ต่างๆก็ปัจจุบันนี้ก็มีลูกค้าที่เป็น
แล้วเราส่งตรงเลยเหรอฮะ
dealer ส่งเข้าโรงแรมอีกทีหนึ่ง
อ๋อหมายถึงมีผู้รวบรวมอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วก็ในตลาดต่างประเทศนี่เราก็จะมีลูกค้ารวบรวมส่งอีกทีหนึ่งเป็นพวกบริษัทส่งออก
เป็นเป็นคนกลางหรือเปล่าฮะ
ก็จะเรียกว่าเป็นคนกลางก็ได้เพราะว่าการ
แต่เป็นคนกลางที่ไก่เกลี่ยผลประโยชน์ได้ลงตัว
อ๋อก็ดี
ไม่ไม่ใช่ว่าโขกสับใช่ไหมฮะ
<laughs> จริงๆแล้วเรื่องของไม้ใบเนี่ยอุดมการ์เด้นเนี่ยเป็นผู้ผลิตเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดราคาได้โดยส่วนใหญ่
เออจริงอ่ะ
ครับผมเพราะว่า
ไอ้อย่างอื่นที่มีแต่พ่อค้าคนกลางเขากดนะ
คือสินค้าเกือบทุกชนิดนะโดยเฉพาะสินค้าการเกษตรเนี่ยพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าคนกลางเนี่ยจะเป็นคนกำหนดราคา
ว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ใช่
แต่ไม้ตัดใบในปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่มีความต้องการมากๆแต่ว่าความสามารถในการผลิตเนี่ยยังไม่มากเท่าที่ควร
อืม ไม่ค่อยเจอ
ก็จะมีความต้องการสูงเนี่ยคนผู้ผลิตเนี่ยสามารถที่จะกำหนดราคาได้
โอ้โห โอ้คุณอุดมนี่สามารถกำหนดราคาได้เลย
ทุกวันนี้ผู้ผลิต
เขาอยากขายอย่างเนี้ย
ผู้ก็อยู่บนพื้นฐานที่อยู่ด้วยได้ด้วยกันได้ทุกฝ่ายนะฮะคือ
อืม อ๋อมีคุณธรรม
ผู้ผลิตอยู่ได้ผู้ผู้ค้าอยู่ได้และผู้บริโภคอยู่ได้
อืม ถ้าโด่งเกินไปเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีอะนะฮะ
ครับผมฮะวงจรก็อาจจะขาดไป
อ่า
ฉะนั้นเรื่องการผลิตเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของความต้องการถ้าตัวไหนผลิตยาก
ครับ
ราคาอาจจะถูกไม่ได้ นะครับหรือว่ามีมีปริมาณน้อยนะฮะแล้วก็มีปริมาณ
อืม
การทำยากด้วย
ครับ
ราคาก็อาจจะสูงขึ้นหน่อย
มันมีไม่มีไหมที่ว่าพยายามทำให้ว่าอุ้ยเราต้องมีคนเดียวอะไรคนเดียวมีไหม
ก็ทุกวันนี้ก็อยากจะทำอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าขายคนเดียวมันก็ดีแต่ทุกวันนี้
ฮะ
ในการเกษตรเนี่ยมันต้องรู้จักเอื้ออาทร
<laughs> อ๋อมันต้องมีพันธมิตรอื
ครับมีพันธมิตรแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆแล้วก็ให้
ม
คนที่เข้ามาแล้วได้ซื้อหาไปไปผลิตด้วยลองผลิตดู
อืม ครับแล้วในในขบวนการที่เราทำส่งออกตั้งเยอะตั้งแยะเรามาจะมาขยายพันธุ์ตัดนงตัดหนอมันจะไปทันเหรอคุณอุดม
คือถ้าขยายพันธุ์แบบธรรมดาทุกวันนี้ไม่ทันเพราะว่าในส่วนของอุดมการ์เด้นเองเนี่ยต้นพันธุ์ก็ไม่พอที่จะปลูกนะในที่ผ่านมาแต่
อ่า แล้วเราทำไงฮะ
ปัจจุบันนี้เราก็สร้างแลบขึ้นมาเพื่อทำการขยายพันธุ์แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
โอ้โห
เทคโนโลยีชีวภาพอย่างหนึ่ง
พ่อเลี้ยงเนื้อเยอะเลย
ครับ ต้นพันธุ์หายากจริงๆนะที่ผ่านมาแต่ทุกวันนี้เราก็ทำแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยต้นพันธุ์เนี่ยเพิ่มขึ้นในจำนวนเพิ่มขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของอุดมการ์เด้น
อ๋อ เหรอฮะ อืม อืมขออีก
แล้วก็มีส่วนต่างอยู่อย่างส่วนหนึ่งก็เราก็ขายไปให้กับลูกค้าที่ต่างประเทศ
อืมขออีกนิดนึงเถอะ
ครับ
สมมติท่านผู้ฟังวันเนี้ย
ครับ
ประมาณสี่ห้าสิบคนเนี่ยเขาสนอกสนใจทั้งห้าสิบคนเลยเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาในแวดวงไม้ตัดใบเนี่ยพอได้ไหม
ครับ ก็ในเบื้องต้นนะฮะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าในแวดวงของไม้ตัดใบได้แต่ประการสำคัญก็คือต้องต้องมีเรื่องของมีใจที่อยากจะทำงานเกษตรก่อน
อ่าใจได้ไหมใจได้ไหม
นะครับ <laughs> มี
ได้ไหมฮะ
มีใจที่จะทำ
อ๋อทุกคนพยักหน้าหมดเลย
ครับ มีใจแล้วต้องมีความรู้
และอะไรอีก ความรู้มียังฮะ
นะก็หาได้
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มมีแล้วอ่าแล้วมีอะไรอีก
นะ นะ มีความมุ่งมั่น
ความมุ่งมั่นมีไหมฮะ
นะ
มีอ่า
มีวิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์ ไอ้มันตัวตัววิสัยทัศน์เป็นไงฮะ
มีคือ วิสัยทัศน์ก็คือว่าผลิตในปัจจุบันเนี่ยต้องมองด้วยว่าในอนาคตเขาจะใช้อะไร
อ๋อ
ต้องสังเกตจากสื่อต่างประเทศต่างในต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้อะไรเราก็จะต้องอ่ะ
อันนี้คือวิสัยทัศน์
ผลิต ผลิตตาม
มันไม่มีขายนะ
ครับผม
มันต้องมองด้วยตัวเองนะ
นะครับแล้วก็ม
อืมี
ที่ที่ดิน
มีไหมฮะอ๋อทุกคนมีหมด
ที่ดินก็ส่วนใหญ่มีฮะ
นะฮะ
ครับแล้วก็มีเงินทุน
โอเค เงินทุนเยอะไหม
เงินทุนก็เบื้องต้นก็คงจะต้องทุกอย่างการทำกิจกรรมก็ต้องมีทุนบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็
นิดหน่อยนี่เท่าไหร่ฮะ
อ่าก็
ผมมีสักหมื่นพอไหวไหม
ตอนเริ่มต้นของอุดมก็ได้ขึ้นทำอยู่ที่หลักพันเหมือนกันไม่ได้เป็นล้านนะฮะทุกวันนี้
โอ้โห ทุกคนยิ้มเลย
ครับผมหลักพันแล้วก็เราเรียนรู้ไปแล้วก็ศึกษาตลาด
อืม
ควบคู่ไปด้วย
โอ้โห
นะครับก็เรียนรู้เรื่องของการผลิตนะฮะแล้วก็ศึกษาตลาดรวมทั้งการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆเพื่อให้ตลาดเขายอมรับในการ
ครับ อืม ครับ ฮะ
ในผลผลิตของเราที่เราจะผลิตเข้าไปในท้องตลาด
อืมท่านผู้ชมครับผมก็ไล่เรียงมาคิดว่าน่าจะครบขบวนการนะนะฮะไม่ทราบว่าผู้ร่วมสัมมนาร่วมฟังวันนี้มีคำถามอะไรไหมฮะ อ่าขอขอคำถามเลยครับ ก็
ผมจะถามประมาณสักหกข้อนะครับได้ไหมครับ
เป็นคำถาม หกเลยเหรอ
ได้ครับได้
ครับ
เวลาเราเหลือนิดเดียวแล้วเอาคำถามแรกก่อนไหมฮะ
<laughs> อ่าอ่า
อ่าคือตอนนี้วัสดุเพาะกล้านะครับถ้าเป็นกาบมะพร้าวใหม่พวกนี้มันจะมีรสฝาดถูกไหมฮะ ก็จะอ่าฮะ
ครับ